สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวปืนนวดนะครับ ยี่ห้อ Booster นะครับ รุ่น เอ็ม ทู นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือจะเป็นตัวแบตใหญ่ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวแบตเล็กกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นแบต สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็คือกล่องนะครับ ไม่มีอะไร อุ้ย ชนกล้องเลย โอเค ก็ด้านในอันนี้ครับก็จะบอกว่า อ่า ในนี้เขาจะแถมหัวนวดมาให้เนาะ ก็จะมีหัวนวดแบบหัวกลมสองนวด เอ้ย สอง สองหัว <laughs> หัวนวดหัวกลมสองหัวนะครับ ก็จะมีหัวสำหรับ เอ่อ นวดแนวกระดูกสันหลังนะครับ หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็จะมีหัว เอ่อ หัวแบน หัวแบนแบบนิ่มอะครับ หนึ่งหัว หัวแบน แล้วก็หัวแบนแบบแข็งหนึ่งหัวนะครับ แล้วก็หัวตอกอีกหนึ่งหัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาละ ก็คือพอแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะ ยี่ห้อ Booster ซึ่งอันนี้ก็ดีมากๆนะครับ เป็นกระเป๋าเป็น hard hard case นะครับ ก็ปกป้องได้ระดับหนึ่งนะ โอเค ก็มาดูข้างในกันนะครับ เปิดออกมา ก็ด้านบนเนี้ย มันก็จะเป็นพวกคู่มือกับสายต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่สนใจนะ อันนี้ผมแกะใช้งานมาระยะหนึ่งละ โอเคนะครับ ด้านในก็จะมี ก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้นะครับ เป็นตัวนี้ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ ก็จะมีตัวปืนนะครับ ก็มีอย่างที่บอกมีหัวนวด หัวกลมให้สองหัวนะครับ หัวกลมนี่จะเป็นหัวฟองน้ำแข็งๆนะครับ ก็หัวเอ่อนวดตามแนวกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็หัวหัวแบนสองหัวแบบแข็งแบบนิ่มนะครับ แล้วก็หัวตอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูกัน โอเค อ่า อันนี้ก็ตัวปืนนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ อ่า โอเค จะได้ชัดๆ โอเค พอเปิดมาเลื่อน on ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาตรงๆนะ มันบอกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรอก เพราะว่าบางทีเนี่ย อย่างผมเปิดมาปุ๊บแล้ว ผมไปใช้เบอร์แบบแรงๆอ่ะ มันใช้งานไปสักพักหนึ่งอ่ะ สักแบบห้านาทีเนี้ย มันร่วงลงไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมัน มันไม่น่าจะใช่นะครับ โอเค ก็พอเปิดเนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะครับ โดยที่ถ้าแตะตรงกลางอ่ะจะเป็นการสั่งการเนาะ มันจะมีความแรงอยู่ ห้า ระดับ ก็คือจะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ระดับที่เป็น เอ ไอ นะครับ ที่เขาบอกว่า เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยคือมันจะ เอ่อ ตัวปืนเนี่ยมันจะปรับความแรงตามน้ำหนักที่เรากดลงไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นโหมด เอ่อ เหมือนโหมดโปรแกรมของเขาครับ จะเป็นแบบ เร่งจากเบาไปแรง แล้วก็สลับกันไปเบาไปแรงเบาไปแรงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันกลางเนี่ยจะเป็นแบบเป็นลูกคลื่นนะครับ คือ เอ่อ เบาแรงเบาแรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นแรงเบาแรงเบานะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะ โอเค เดี๋ยวมาดูหัวนวดกันใกล้ๆ อ่า นี่หัวนวดกลมนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นโฟม อันนี้สองหัวไม่ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ น่าจะให้มาเป็นสำรองมากกว่า เพราะว่าหัวเนี่ยคนทั่วไปน่าจะใช้มากที่สุดนะครับ ก็เพราะมันจะเป็นเออมันสามารถใช้ได้กับ จริงๆใช้กับทุกส่วนของร่างกายนั่นแหละ นะ ก็เลยให้สำรองมาสองอันนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นหัวเอ่อสำหรับนวดตามแนวกระดูกสันหลังนะครับ ก็คืออ่าให้เราเนี่ยเอาวางไว้ตรงสมมุติเป็นหลังเนาะกระดูกแนวกระดูกสันหลังเนี่ย ให้วางวางระหว่างปุ๊บแล้วเราก็นวดลงมานะครับ ตามนี้ โอเคนะครับ อันนี้หัวแบนหัวแบนเอ่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช้กับอะไรแต่ว่าตอนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้หัวแบนเอ่ออันแข็ง อันแข็งเนี่ยเอาไว้นวดเอ่อตรงน่องนะครับ เพราะมันจะลงเป็นการกระจายน้ำหนักได้ดีกว่านะครับ คิดว่าการใช้งานน่าจะเหมือนกันก็คือแต่ว่าตัวนิ่มเนี่ยอาจจะแบบ ตัวตัวแบบหัวนิ่มเนี่ยอาจจะแบบว่าน้ำหนักอาจจะเบาตอนที่นวดเนี่ยอาจจะเบากว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นหัวตอกนะครับ ก็คือตรงไหนที่ต้องการเน้นๆเลยเนี่ยก็คือใช้เอาหัวเนี้ยได้เลยนะครับ สะใจมากๆนะครับ โอเคนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสาธิตเป็นตัว ผมจะลองใส่เป็นหัวกลมให้ดูแล้วกันเนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัวหัวนี้เข้าไปเนาะแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ใส่ให้แน่นนะครับ พอใส่เสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะก็เป็นหน้าตาที่คุ้นเคยนะครับ <laughs> ที่เขาใช้ใช้กันเนาะ โอเค แล้วอย่างเมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์แล้วเนาะก็ ใช้เริ่มใช้งานได้เลย กดปุ๊บ ตัวปืนก็จะเริ่มสั่นนะครับ อันนี้เป็นความแรงที่เลเวลหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดว่าในกล้องอ่ะน่าจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะ ผมก็เลยจะ โอ้ย โทษครับ ผมก็เลยจะปรับเป็นเบอร์สี่ไปเลย ฟังจากเสียงเอาแล้วกันนะครับ มันดัง มันจะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นเบอร์สี่เลยนะครับ อย่างนี้บอกอันนี้คิดว่าในกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายเป็น เอ ไอ นะครับ อ่า เอ ไอ ปุ๊บ จะสังเกตแล้วว่ามันจะลงไปแบบเบา ตอนที่เรายังไม่ได้กดเนี่ย มันจะเบากว่าเบอร์หนึ่งอีก แต่ถ้าเรากดลงไปนะครับ มันจะแรงขึ้น มันจะเริ่มแรงขึ้น แต่ถ้าเรากดน้ำหนักลงไปอีกนะครับ มันก็จะแรง แรงขึ้นตามน้ำหนักเลยครับ นี่เห็นไหมดู <laughs> หัวดิ้นเลย อันนี้ผมกดลงไปค่อนข้างแรงครับ มันน่าจะวิ่งประมาณเบอร์สี่แล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้นวด อันนี้ผมนวดแขน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะ โอเค ใช้นวดตรงนี้แล้วกัน โอเค อันนี้จะเป็นโหมด เอ ไอ อยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ มันก็ มันก็จะแรงตามที่น้ำหนักที่กดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเวลาไม่ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับ อืม โอเค ตัวตัวเนี้ยครับ ก็จะใช้งานได้ประมาณ ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ที่เบอร์สี่เลยนะ น่าจะได้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย ก็คือได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่านะครับ ก็ได้อยู่ ส่วนน้ำหนักก็ เอ่อ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองโลได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะดีกว่าพวกปืนนวด อ่า ที่มันราคาแบบถูกๆหน่อยครับ ประมาณ สามสี่ร้อย เนี่ย ก็คือ เอ่อ ตัวเนี้ยเวลาจับแล้วนะครับ เวลามันนวดเนี่ย มือจะไม่สะท้านเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นไอ้พวกที่ อย่างที่บอกครับ พวกราคาพวก สามสี่ร้อย พวกนั้นเนี่ย พอเปิดปุ๊บเนี่ย มือนี่สะท้านแบบพอนวดเสร็จปุ๊บ คือมือนี่คันไปเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ